ลองใหม่อีกครั้งค่ะ
ว้า
บันทึกสำเร็จค่ะ
ตี 3:49 นาทีโอเคผ่านฉลุย นอนหัวตาตื่นก็กินเด้อกาแฟมันกาแฟเนี่ยเอาไปโลด สวัสดีครับพี่น้องครับนี่เป็นคิวเศร้าครับผมตี 4ปลายทางลพบุรี โอ้โดนๆได้ออกแต่เช้าเที่ยเป็น สลึมสลือจังใดบุ ส่วนมากมีแต่6 โมงเช้านะอันนี้ได้OT ตี 4ครับผมนี่แหละครับขาดบ่ได้ครับผมก็ไปกดกาแฟมา จักกินแก่ยังได้หัวตะนอนตื่นขึ้น ตื่นปั๊บกับแม่น หยอดปั๊บโหลดกาแฟนี่ พร้อมทุกคนไหมครับ
พร้อมครับ
โอ้คือมืดแต่ว่า คนดำบ่คือมันกล่องบ่ดีวะโอ้ตายโอเคเดี๋ยวไปจอดเติมน้ำมันอยู่อยุธยาครับผมยังอยู่กักหนึ่งหอดอยู่ดอก ไปเดินทางครับปูนปูน 33.53
มันลงครับ
ให้มันลงบ้างเถอะ
โอ้สาวงาม
ลบรถเด้อ เปล่าไม่ยืนขวางทาง ครับตอนนี้กา6 โมงพอดีเดี๋ยวจอดเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งครับผมอยู่ปั๊มข้าวเทค บางปะอินครับ เติมไป 5,000 เดี๋ยวตอนนี้กำลังเติมอยู่ ถ้าบินแป๊บหนึ่งก็จะได้เดินทางต่อครับ โอเคครับ นี่ครับเติมน้ำมันเรียบร้อย
ตัดหายเหรอ
5,000ได้อยู่เลยเครื่องถังขึ้นมานิดนึงครับผมโอเคเติมน้ำมันเรียบร้อยเดี๋ยวเดินทางต่อครับพร้อมไป
พร้อมแล้ว
วันนี้มีทีมงานครับผมมาเพิ่มอีก 2-3 คนอีกผู้นึงนอนหลังแคป เป็นงานใส่แห้งครับผมวันนี้ออกแห้งล้วนๆครับผมโอเคครับเดินทางต่อไปทางลพบุรีครับ 7:45ครับเดี๋ยวพาจอดกินข้าวแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยได้ลุยงานต่อ เจ้าหน้าที่มีมาอำนวยความสะดวกพร้อม ครับมาหลายคนก็ได้เว้ากันเว้าม่วน เดินทางก็ได้บ่เหงา ท่านบ่เผลอหลับก่อน แบบแป๊บนึง โอ้ไง ไป เดินทางเขา
ประธานไทยกินข้าว
ไป สั่งเป็น ร้านอาหารตามสั่งครับผมเดี๋ยวค่อย ลงไปสั่ง โอเคครับผมเดี๋ยวขอจอดกินข้าว แป๊บนึงครับผมตอนนี้ก็ 7:47 น.เดี๋ยวค่อยไปลุยงานต่อใกล้ฮอดแล้วครับผมอีกประมาณจัก บ่เกิน15 กิโลจะถึงเป้าหมายครับผม เวลานัดกับประมาณ 8:30 ถึง 9:00 น.ประมาณนี้ครับผม สำหรับการเดินทางวันนี้มาตั้งแต่ตี 4อ๋อกับประมาณนี้แหละครับใช้เวลาอยู่4 ชั่วโมงกว่า5 ชั่วโมงร่วม พักกินข้าวร่วมเติมน้ำมันน้ำ สำหรับการเดินทางวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพักกินข้าวแป๊บนึงครับ โอเคครับผม บรรยากาศกินข้าวเช้าเรียบร้อยเดี๋ยวสิได้เดินทางต่อได้บัดนี้ พอดีละหน้างานกับ8:30 นพอดี เฮ้ไป เดินทางพร้อมๆกัน โอ้ เรียบร้อยแล้วบ่พร้อมแล้ววะเนี่ย
พร้อมแล้วไป
ได้ยังเนี่ยแก้ข้าว
ของหวานของหวาน
ของหวานยังโอ้เขาเอิ้นกันยังข้าวเขียบเด้
ข้าวเกรียบข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ
ข้าวเขียบข้าวเขียบข้าวเขียบบ้านเฮาพี่น้อง
โชเฟอร์เห็นรูปข่อยวะ
ฮะ
เห็นอยู่วะ
เห็น
เนี่ย
พร้อมไปครับ พร้อมไปเดินทาง ทีมงานพร้อมแล้วมื้อนี้ เจองานสร้างแล้วเฮา สังเกตเบิ่งมือใดคันมีคนมานำหลายๆแสดงว่า งานนั้นบ่ธรรมดาแท้ๆ
คนมานั่นแหละงานนั่นแหละได้งานดี
ต้องว่าต้องมากับ มวยหูชื่อดังของเมืองไทยอ่ะ
ต้องได้ออกแห้งแท้ๆมาเนี่ย
ว่าเจ้าต้องบอกเดี๋ยวไปก่อน เจ้าต้อง
ต้องได้ออกแห้งแท้ๆโอเคครับเดินทางครับ จอดเอาคิวแรกก็ได้ นี่แหละครับมันก็จะเลี้ยวขวาไปนี่ก็ บริษัทที่เขาจะไปรับก็อยู่ใกล้ๆนะครับ อีกบ่นานถึงประมาณจัก กิโลนึงครับผมฮอดทางเลี้ยวแล้ว เอาไป
ว่า เอ้าแล่นรถไปจอดไปแล้วรอบวันนะ
ตัดหางมาถ่าไป
งานมันมีเลย นี่ละขันรถ โดนๆน้องเขามาถึงหนึ่งกันมากแบบ ทุลักทุเลที่ได้งานแน่ค่ะ
เอาให้เต็มที่มั้ยนี่
ก็ได้ ฮะ
ถ้าไล่ผลิตล่อออกมา
รอถ่ายให้ได้เขาดังออกมาเนาะ
เต็มอยู่แล้วของเข้ามา
มันจังสิคุ้ม
ต้องได้คุ้มผ้าใบนะบ่คุ้มบ่กลับ
เนี่ยต้อง ได้คุ้มหาไป โดนๆจังได้มากเขาทีนึงเนาะ
โอเคครับ ถึงเป้าหมายแล้วถึงเป้าหมายแล้ว เดี๋ยวจะได้รถไปจอดแล้วก็จะได้ไม่เฮ็ดใบพานครับ ใบพาน เอ้าผู้ใดสิไป จอดนี่ได้บ่ฮึ ไปแล้วก็เติมมา เก็บไป นี่ครับ ให้ คนที่มานำสองคน ลงไปเฮ็ดใบพานแล้วผมจะเข้าไปหา ที่จอดรถแล้วก็จะได้ตัดหางมาเตรียมโตขึ้นเพื่อชั่งน้ำหนักครับ อันนี้ก็เป็นโรงงานหรือว่าเป็นบริษัทที่ว่า เฮ็ดเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดลพบุรีครับผมมีอยู่หลายสาขา บางปะอินก็มีอยู่ โรจนะก็มี นวนครมีหลายสาขาครับผม แล้วก็อยู่อมตะ ซิตี้ชลบุรีก็มีสาขาหนึ่งกำลังเริ่มขยายไปเรื่อยๆ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับพวกโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ทุกอย่างครับ อันนี้เป็นเครื่องชั่งน้ำหนัก ตอนเดียวครับสามารถชั่งได้ทีละกระบะทีละตอนเขาต้องตัดหาง ตัดหัวตัดหางแล้วก็ลากมาชั่งทีละกระบะครับผม ส่วนมากครับเป็นบริษัท ที่บ่แม่นเป็นโรงหลอมบ่เป็นโรงเกี่ยวกับเหล็กโดยตรงเกี่ยวกับเศษสแครปโดยตรงเนี่ย พวกตะสั่งก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับตอนเดียว จอดใส่เฮ้าจอดนี่บ่ เอาอันนี้เนาะเอานี่ล่ะ แล้วก็ชิดซ้ายนี่ครับชิดซ้ายจอด ชิดซ้ายตรงนี้ไว้ โอเคครับผม จอดรถเรียบร้อยเดี๋ยวไปตัดหางไป ลากกระบะกัน คือเก่าครับผมตลอดละอ๋ออย่าลืมว่างหมอนอย่าลืมว่างหมอนหนุนล้อเรียบร้อยครับผม ว่ากับเป็นกฎเป็น ระเบียบของ หลายๆบริษัทครับผมเกี่ยวกับรถบรรทุกที่ว่าเขามารับสินค้าเขามารับ เบิ่งดิ เบิ่งสายมันคือเป็นตะลุด สายหลุดบ่ได้เสียบเนาะเอ้าดึงดิใส่ดีเดี๋ยวมันจะขาดก่อน โอเคครับผม ตัดหางเรียบร้อย อย่าลืมงัด นี่ครับปลดล็อกแล้วก็อย่าลืมเบิ่งเด้อบางเทียปลดล็อกแต่ว่าบ่ออกก็มี เดินเช็คเบิ่ง นะครับเบิ่งนี่มันก็จะล็อก ตัวล็อกก็จะคลายออกต้องเบิ่งให้เบิ่งครบทั้ง4จุด เสร็จแล้วก็ยกตัวล็อกกระบะกันกระบะไหลครับตัวนี้ แล้วก็เป็นพายาง เตรียมมาไว้แถวห้องล้อครับผมนี่ห้องล้อห้องลูกกิ้งของกระบะตอนเฮาเอาสไลด์วางกับพื้นครับ เนี่ย จังซี่ล่ะ ที่เฮาวางลงกับพื้นเฮาบางเที่ย ไปถือพื้นคอนกรีตเขาเจ้าแล้วมันเป็นห้อยนะครับเขาเจ้าก็ ค่อนข้างจะเข่งแน่ โอเคครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศตะเช้าที่ได้เดินทางมาเดี๋ยวบัดนี้ผมก็สิตัดหางเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิ ไปเตรียมหน้างานตัดหางไปชั่งน้ำหนัก เฮ็ดหยังให้เรียบร้อยขึ้นการขึ้นงานเรียบร้อยแต่ว่าช่วงที่ว่าขึ้นงานช่วงโหลดงานเนี่ยอาจจะเป็นภาพนิ่งเด้อเดี๋ยวผมจะเก็บภาพนิ่งมาฝากคือเก่าครับผมเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะบ่ค่อยสะดวกปานใดกับถ้าเป็นถ่ายวิดีโอจังซี่ครับเพราะว่าก็เป็นในเขตโรงงานในเขตบริษัทของเขาเจ้า เขาเจ้าอาจจะมีข้อห้ามมีกฎระเบียบเกี่ยวกับการบันทึกภาพอยู่ครับผมเนาะโอเคครับผมเดี๋ยว ค่อยติดตามภาพบรรยากาศกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 11 โมงครับผม 10 โมง 53 นาที ถึงงานเรียบร้อยครับผม ใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงตีไป 2 ชั่วโมงครับ งานบ่ค่อยหลายปานใด ได้คุ้มผ้ากระบะเดียวอีกกระบะหนึ่งบ่ได้คุ้มผ้า วันนี้ก็จะต่อหางแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธี สำหรับงานมื้อนี้ครับผม แป๊บ พี่ลงไหมลงก่อนละพี่ลงก่อนก็ได้ปะ โอ้ เป็นแห้งเนาะ เสียบถูกสายไหมเนี่ยเสียบ เสร็จแล้วก็ เปิดลมดูถ้ามันดัง ถ้ามันดังแสดงว่าเอาของอันนี้ให้นะของสายให้หน่อย ของสายนะเดี๋ยวมันไปหนีบตรงนี้ไง ดึงขึ้นไล่สายไปเลย พอ พี่ผมว่าถอดอันนี้ออกดีกว่าถอดแล้วก็ลงข้างล่างเนี่ยเห็นไหมสายมันดึงดีๆ โอเค จะขาดวันไหนก็ไม่รู้นะโอเคพี่เอาแป๊บงัดลงเนี่ย เดี๋ยววิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยว เอาโอเคเรียบร้อย เอาใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ ฝั่งโน้น โอ้ย ไม่ใช่พี่เอาพี่เอาถอด
ฝั่งนั้นแหละ
พี่เอามาฝั่งนี้เราเอานี้ไปฝั่งนี้ดีกว่าโอ้ อุปกรณ์หลายขนาดครับผม เอาไว้ทางงัดแป๊บไปทางงัด โอเคล็อกกระบะ เรียบร้อยอย่าลืมเก็บหมอนเด้อ โอเค ไปเก็บพยางเดี๋ยวตรวจสอบความเรียบร้อยครับผม กันพลาดซ้อยกันเบิ้ง ขั้นพลาดมันก็ยากเพราะว่ามันอยู่ในเขตบริเวณของ โรงงานเขาเจ้านะ เอาไป อย่าให้มันปลิวก่อนนะ โอเค ที่เราลืมอะไรไหมเนี่ย ไม่มีนะไป ขึ้นรถไปเดินทาง โอเคครับผมสำหรับงานมื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ออกตั้งแต่ ออก OT เข้า OT ตี 4ครับผมสำหรับเดินทางมาลพบุรีไปกลับก็ประมาณ450โล ใช้เวลาเดินทางขาละประมาณ5 ชั่วโมงรวมกินข้าวกินน้ำเติมน้ำมัน ทำธุระส่วนตัวเจ้าของให้เรียบร้อย นี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีสำหรับงานมื้อนี้ครับผม กะผ่านไปได้ด้วยดีราบรื่นไปได้ด้วยดี เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดหน้างานผมจะลงเป็นภาพนิ่งไว้ให้เบิ่งครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เดินทางปลอดภัยคนที่กำลังขับรถอยู่ก็เดินทางปลอดภัยครับผม คนที่จะเริ่มอาชีพขับรถบรรทุกกะยังบ่เริ่มก็เริ่มตอนนี้ยังบ่สายครับผม ฝึกไปเรื่อยๆอย่าฟ้าวท้อครับผมโอกาสยังถ่าเฮาอยู่เสมอ ขอให้เฮาได้ลงมือทำครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ